เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีก็ลำบาก มุมมองเรื่องเงินและความสุข สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงประเด็นที่หลายคนคงเคยได้ยินว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า เงินสำคัญ แล้วตกลงเงินเป็นแค่เครื่องมือ หรือเป็นปัจจัยที่กำหนดความสุขของเรา วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกว่า เงินมีผลต่อชีวิตเราจริงแค่ไหน และเราควรมองเรื่องเงินยังไงให้สมดุลที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เงินซื้อความสุขได้จริงหรือไม่ เราอาจเคยได้ยินคำพูดว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ก็มีอีกฝั่งที่บอกว่า ถ้ามีเงินมากพอจะซื้อความสุขได้ทุกอย่าง แล้วความจริงคืออะไร งานวิจัยบอกอะไรเกี่ยวกับเงินและความสุข มีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพรินตัน พบว่ารายได้ที่สูงขึ้นช่วยเพิ่มระดับความสุขได้ แต่จะถึงจุดอิ่มตัวที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาท หลังจากนั้นรายได้ที่เพิ่มขึ้นอาจไม่ได้ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น งานวิจัยใหม่จาก แดเนียล คอนเมน และแมทธิว คิลลิงสเวิร์ธ พบว่า หากคุณทำงานที่คุณเกลียดแม้จะมีเงินเยอะแค่ไหน คุณก็อาจไม่มีความสุข เงินซื้ออะไรให้เราได้บ้าง ความมั่นคงทางการเงิน ช่วยลดความเครียดเรื่องค่าใช้จ่าย ประสบการณ์ดีๆ เช่นการท่องเที่ยวอาหารอร่อยหรือกิจกรรมที่ชอบ โอกาสที่ดีขึ้น เช่นการศึกษาสุขภาพ หรือการลงทุนเพื่ออนาคต แต่เงินไม่ได้ซื้อ ความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพจิตที่แข็งแรง หรือความหมายของชีวิต ได้โดยตรง ถ้าเงินไม่ใช่ทุกอย่างทำไมเราต้องมี แม้เงินจะไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่มีเงินชีวิตก็อาจลำบากได้ โลกแห่งความจริง เงินเป็นพื้นฐานของชีวิต เงินช่วยให้เรามี ปัจจัยสี่ ได้แก่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และการรักษาพยาบาล เงินช่วยให้เรามี เสรีภาพ ในการเลือกวิถีชีวิตของเราเอง ลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีเงิน เราอาจไม่มีบ้านไม่มีอาหารไม่มีความมั่นคง ไม่มีโอกาสเรียนรู้พัฒนาตัวเอง หรือช่วยเหลือครอบครัว ดังนั้นการมีเงิน ไม่ใช่การโลภ แต่คือการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองและคนที่เรารัก เราควรมีทัศนคติต่อเงินยังไงให้สมดุล สามหลักคิดเพื่อใช้เงินให้เป็น หนึ่ง ใช้เงินให้เป็นนายอย่าเป็นทาสของเงิน ใช้เงินเป็นเครื่องมือเพื่อสร้าง ชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่เพียงเพื่อซื้อของหรูหรา สอง หาเงินด้วยวิธีที่สร้างความสุขไม่ใช่แค่เงินเยอะที่สุด ถามตัวเองว่า งานที่ทำตอนนี้ให้แค่เงินหรือให้ความสุขด้วย ถ้าเกลียดงานที่ทำ แม้ได้เงินเยอะก็อาจไม่มีความสุข สาม ลงทุนในตัวเองและคนรอบข้าง ใช้เงินเพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ ใช้เงินเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่นพาครอบครัวไปเที่ยวหรือช่วยเหลือสังคม วิธีสร้างความมั่นคงทางการเงินโดยไม่เครียด วิธีบริหารเงินอย่างฉลาด หนึ่ง มีเป้าหมายทางการเงิน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเช่นซื้อบ้านเก็บเงินแต่งงานลงทุน สอง ออมก่อนใช้ ใช้กฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ความสุข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออม สาม สร้างรายได้หลายทาง หางานเสริมหรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ สี่ ลงทุนให้เงินทำงาน ศึกษาการลงทุนเช่นกองทุนหุ้นหรืออสังหา ห้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพจิต อย่าหมกมุ่นกับเงินจนลืมดูแลตัวเอง สรุป เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่มันสำคัญพอที่เราจะละเลยไม่ได้ อย่ามองเงินเป็นศัตรู แต่ให้มองเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น หาสมดุลระหว่างการทำเงินและการใช้ชีวิต เพราะความสุขที่แท้จริง คือการมีอิสรภาพในการเลือกเส้นทางของตัวเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่า เงินกับความสุข มีความสัมพันธ์กันยังไง คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ